สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมช่างปุ๋ยนะครับ คลิปนี้นะครับก็เดี๋ยว มาต่อกันที่ โช้คหน้า ดี ที หนึ่งร้อยนะครับที่คลิปที่แล้วผมได้ลงไปแล้วแล้วก็ลูกค้าซื้อแกนโช้คตรงรุ่นมาแล้วติดปัญหานะครับใส่ไม่ได้นะครับก็เลยยังค้างคา เอฟ ซี อยู่ว่าจะทำยังไงให้ใส่ได้ ก็มาต่อกันคลิปนี้เลยนะครับก็ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆและก็ เอฟ ซี นะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆที่เล่นรถด้วยกันนะครับจะได้รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ผมทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตามและกดกดแชร์เยอะๆนะครับ ก็เดี๋ยวมา ดูกันต่อนะครับที่ แกนตัวนี้นะครับใส่แล้ว ใส่ชุด ตัวนี้ลงไปแล้วมันหลุดออกนะครับที่ค้างไว้เนี่ยนะครับมันหลุดออก แต่ตัวเนี้ยของเดิมติดรถเนี่ยมันไม่ไม่หลุดออกเพราะมันมีตัวล็อกไว้นะครับ เนี่ยมันมีตัวล็อกไว้มันเลยไม่หลุดออก แล้วเดี๋ยวผมจะต้อง ทำยังไงเพื่อที่จะเอาตัวล็อกตัวนี้ออกมาให้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยนะครับว่าผมจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะเอา ตัวล็อกมาใส่ในแกนตัวนี้ให้ได้ แล้วมันจะใส่ได้หรือเปล่านั้นก็ต้องไปติดตามชมกันดูนะครับ โอเคเราเริ่มเห็นรอยแล้วนะครับเดี๋ยว โอเค ผมเจียนี้เสร็จแล้วก็เอา อุปกรณ์ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ ตัวที่ผมจะเอามาแปลงใส่ แกน ดี ที ร้อยตัวนี้นะครับ ที่ มันไม่มีอุปกรณ์ตัว กันตัวนี้หลุดออกจาก แกนโช้คนะครับ มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะร้อยให้ดูนี่ จะอยู่อย่างนี้เนี่ยเนี่ย เวลานั่นตัวแกนนี้ก็จะไม่หลุดนะครับ มันจะล็อกไว้อย่างนี้ คราวนี้แกนโช้ค ดี ที ร้อยของเดิมเนี่ยที่ลูกค้าซื้อมาเนี่ย มันไม่มีมา เพราะว่ามัน สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ มันเลยหลุดได้ มันจะมีตัวปริ้นล็อกตรงนี้มีถอดแล้วถอดเปลี่ยนได้ และคันนี้เขาแปลงมาแล้วใส่แกนโช้คพวก ไอ เอส rxz มาเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยไม่มีนะครับ พอมันไม่มีเราก็ต้องมาแก้ไขโดยการ เจียของเดิมออก เมื่อเจียออกเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันนะครับ ว่าเราจะทำยังไงกันต่อ เดี๋ยววัดให้ดู อันนี้อยู่ที่ ยี่สิบหก มิลนะครับ ปลอกตัวนี้ แล้วตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ ยี่สิบหก มิลเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวดู วงในตัวนี้อะ วงในตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเหลือ ยี่สิบสองจุดห้า เพราะตัวเนี้ยมันบางที่สุด อันเนี้ยมันหนา เราก็สามารถล้างลงมาได้ แล้วเดี๋ยวคราวนี้มาดูขอบตัวนี้นะครับ แกนโช้คของ ดี ที ร้อยขอบนี้เท่าไหร่ ขอบนี้ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ <coughs> อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ตัวเนี้ย ความโตอยู่ที่ ยี่สิบหก เราก็ต้องล้างข้างละมิลให้เหลือ ยี่สิบสี่ นะครับ ส่วนตัวเนี้ย ความโตอยู่ ยี่สิบหก แล้วดูวงในรูนี้อยู่เท่าไหร่ ยี่สิบสอง อย่างเงี้ย ถ้าเราล้างไปเหลือ ยี่สิบสี่ มันก็จะบาง เหลือข้างละ ประมาณ มองดูแล้วไม่ถึงมิลบางมาก ดีไม่ดีจะล้างไม่ได้นะครับ ก็ มีวิธีนะครับ เรา ไม่ล้างชุดนี้ เราก็ต้องมาล้างตัวนี้นะครับล้วงตัวนี้ให้ลงกลึงเขาล้วงตัวนี้ให้ได้ความโตเป็นยี่สิบหกนะครับเพื่อที่จะเอาชุดนี้ใส่เข้าไปได้โดยที่ไม่ต้องไปกลึงตัวนี้นะครับแล้วก็ ไปซื้อแหวนล็อกในล็อกบริเวณนี้นะครับ แค่นี้ก็จบหรือมีอีกหนึ่งวิธีหนึ่งคือเราไปซื้อแกนโช้คใหม่เลยให้เป็นแบบของ ไอ เอส ไอ แซด ของเดิมที่เขาแปลงมาเลยนะครับแค่นี้ก็จบแล้วส่วนเคสเนี้ย ทางลูกค้านะครับ เขาตัดสินใจ ซื้อแกนใหม่ตัวนึงเลยแกนตัวนี้เขาไม่ใช้เลยนะครับเพราะเพราะว่าซื้อใหม่เลยดีกว่าไม่ต้องไปล้างตัวนี้ให้เสียเวลา ซื้อใหม่เลยก็โอเคตกลงเดี๋ยวเราซื้อใหม่นะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นแนวทางแก่เพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับที่จะเปลี่ยนแกนโช้คหน้านะครับเป็นของ ดี ที ร้อยอย่างเงี้ยแกนโช้คหน้าอย่างเงี้ย เปลี่ยนเงี้ยก่อนที่เพื่อนๆจะเปลี่ยนนะครับผมแนะนำเลยว่า ถอดออกมาก่อนเลยดูก่อนนะครับว่าเป็นของเดิมอยู่ไหมหรือว่าแปลงมาแล้วเอาของรุ่นอื่นเทียบรุ่นอื่นมาใส่ถ้าเทียบรุ่นอื่นมาใส่เราก็ต้องเทียบตามนะครับเพราะว่าอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยชุดตัวพวกนี้ที่อยู่ บริเวณเนี้ย บางทีเนี่ยบริเวณนี้บางทีเจ้าของเดิมเขาแปลงมาแล้วเขาก็ไม่แกะออกเขาก็ถอดทิ้ง อยู่กับแกนโช้คเก่าเราก็ทิ้งไปแล้วเราก็หาไม่ได้แล้วนะครับนอกจากว่าเพื่อนๆไปได้แกนโช้คเก่ามาตรงรุ่นที่มันมีอุปกรณ์ตัวนี้เราไปซื้อมาแล้วเราก็มาแกะเอาอุปกรณ์มาใส่ได้เราก็จะได้แกนตรงรุ่นมันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสอะไรตรงจุดนี้เราก็ไปเทียบรุ่นเอานะครับมันก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปการ เสีย เงินเสียเวลาหลายทอดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อมาก่อนแล้วเกิดมันไม่ใช่ก็ต้องเสียเงินเพิ่มซื้อใหม่หรือต้องมานั่งแปลงอีกซื้ออุปกรณ์เพิ่มเยอะแยะนะครับถ้าถอดดูก่อนก็จะดีนะครับเพื่อที่เป็นการประหยัดงบของเพื่อนๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้แก่เพื่อนๆนะครับว่าถอดดูก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้ออะไรเพราะรถเก่าเราไม่แน่นอนว่า ลูกค้าจะแปลงอะไรมาเอ้ยเจ้าของเก่าเขาจะแปลงอะไรมาหรือเปล่านะครับก็หวังว่านะครับ คลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับมาดูกันว่าผมจะเอาคลิปอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ